สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 22 กรกฎาคมนะคะ ในช่วง 16-30 กันยายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น แล้วอธิษฐานค่ะ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่อยากให้ไพ่แนะนำนะคะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่านสองสำรับนะคะ After Tarot แม่มดจะใช้อ่านในฝั่งเขาคนนั้นของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎ ในฝั่งของตัวคุณแม่มดใช้ Witches Tarot นะคะ แม่มดจะอ่านในฝั่งของคุณก่อนนะคะ แล้วก็จะค่อยอ่านในฝั่งเขาคนนั้นของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ 16-30 กันยายน ขอคำแนะนำ ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ 16-30 กันยายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ ไพ่ใบแรก King of Cup ค่ะ Queen of Swords นะคะ Nine of Pentacles ค่ะ High Priestess ค่ะ Three of Pentacles นะคะ Four of Pentacles ค่ะ Knight of Cup ค่ะ Page of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ Queen of Wands ค่ะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณนะคะ ไพ่ใบแรกได้ King of Cup หมายถึงว่าเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่ใช้เหตุผลและอารมณ์ควบคู่กันไป เป็นคนที่ใช้ ความรู้สึกควบคู่ไปกับเหตุผลด้วย เป็นคนที่มีความใจดีค่ะ เข้าใจคนอื่น เป็นคนที่มีความโรแมนติก แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนชื่นชอบมากมายนะคะ แม่มดมองว่าสถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณไพ่ใบแรกได้ King of Cup แล้วก็มี Knight of Cup เข้ามาด้วย ถ้าตัวคุณเองนะคะ เป็นผู้ชาย คุณจะเป็นผู้ชายในลักษณะที่เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น เป็นคนเอาใจเก่ง เป็นคนที่ใครอยู่กับคุณแล้วก็จะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกดีๆ ความรักนะคะ ที่คุณมีให้เขาทีนี้ ที่แม่มดมองเห็นมีหลายบุคคลเข้ามาในความสัมพันธ์ หลักๆเลยก็คือจะเป็นคนที่มีลักษณะเป็นผู้หญิงที่มีความเจ็บปวดกับอดีตในเรื่องของความรักนะคะ เป็นผู้หญิงที่ตรงๆนะคะ เป็นผู้หญิงที่แสดงออกเรื่องความรักไม่ค่อยเก่ง เป็นผู้หญิงที่ดูแล้วแข็งๆ เป็นคนที่ ตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยหวาน อีกคนนึงจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่มีความลึกลับซับซ้อน เป็นผู้หญิงที่เข้าใจยาก เธอมักจะมีเสน่ห์ดึงดูดกับชายที่มีครอบครัวแล้ว จะทำให้เป็นความรักที่เกิดขึ้นแบบไม่ถูกต้อง เป็นความรักในความลับนะคะ แล้วก็ผู้หญิงอีกหนึ่งคน เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นคง เป็นผู้หญิงที่มีความรู้มีการศึกษาดี เป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์ เป็นคนที่รู้จักวิธีดูแลเอาใจใส่คนรัก ด้วยความรักที่มั่นคง เธอเป็นคนที่มีเหตุผลค่ะ ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ แล้วก็มีผู้หญิงอีกหนึ่งคน เป็นผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่น เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ เป็นสาวสมัยใหม่ เป็นสาวที่ชอบเข้าสังคม เป็นผู้หญิงที่เก่งในเรื่องงาน มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่ง เธอคนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะมีความคิดที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ หรือว่ามีความคิดที่เป็นตัวของตัวเองมาก เพราะว่าเธอเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจ ในความรักความสัมพันธ์นี้แม่มดมองว่าตัวคุณเองก็กำลังที่จะวางแผนทำอะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็แม่มดมองว่าตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีฐานะดี เป็นคนที่มีฐานะมั่นคง เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็มั่นคงด้วย ตัวคุณเองยังรู้สึกลังเล ยังรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงกับความรักความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกเข้ามามากมาย มีไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมา หมายถึงว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของอนาคต คุณอาจจะได้รับของขวัญ ได้รับโอกาส ได้รับ ผลตอบแทนนะคะ ทางการเงิน ตัวคุณเองอาจจะเลือกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่มดจะขอไพ่เพิ่มนะคะ ในฝั่งเขาคนนั้นของคุณนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎค่ะ 16 ถึง 30 กันยายนจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ขอคำแนะนำจากไพ่ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ เขาคนนั้นในช่วง 16 ถึง 30 กันยายน ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎ 16 ถึง 30 กันยายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ มีคนหล่นออกมา2ใบ แม่มดจะเลือกเขาเป็นใบที่1 แล้วก็ใบที่2นะคะ Three of Wands ค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ Hierophant ค่ะ Magician ค่ะ Three of Cups ค่ะ The World ค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ Death ค่ะ Page of Pentacles มี Page of Pentacles เหมือนกันกับของคุณเลยนะคะ Devil ค่ะ สถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นของตัวคุณนะคะ ไพ่ใบแรกได้ Three of Wands แม่มดมองว่าตัวคุณแล้วก็เขาเป็นความรักที่มีระยะห่างจากกัน เป็นความรักทางไกล เป็นความรักที่จะต้องรอคอยค่ะ มีคนหนึ่งคนรอคอย คนอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ เป็นคนที่พลัดที่พลัดถิ่น ไปใช้ชีวิตอยู่ในแดนไกล เขาคนนั้นก็มีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เขาก็อยากที่จะอยู่ด้วยกันกับคุณ อยู่ด้วยกันแบบที่ไม่ต้องการอะไร เป็นความรักที่เป็นความรู้สึกถึงความเข้ากันได้ เป็นความรักที่ เป็นในแบบของคนรักและก็เป็นความรักที่เป็นความรักแบบเพื่อนฝูงด้วย เหมือนกับว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่เจ็บมาเยอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาก็รู้จักที่จะปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปได้ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเห็นคุณค่าความดีในตัวคุณ เขาเห็นคุณค่าในความรักที่คุณมีให้เขา เขารู้สึกถึงสิ่งดีๆที่คุณมีให้เขา เขาคนนั้นของคุณนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี เป็นคนที่ใจบุญใจกุศล เป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำแล้วก็ให้ คำปรึกษาแก่คนอื่นได้เป็นอย่างดี ตัวเขาก็มักจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิ การสวดมนต์ เขาคนนั้นของคุณ ก็เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีทักษะในการติดต่อสื่อสารได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่มีความมั่นใจและมีอิสระในตนเองสูง เป็นคนที่มีความเป็นมิตร สามารถที่จะพูดคุยกับใครก็ได้ เก่งในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร เก่งในเรื่องของการใช้ภาษาต่างประเทศเป็นอย่างดีค่ะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะได้รับโอกาสทางการเงิน ได้รับของขวัญ ได้รับโอกาสที่ดีจากคนรัก มีไพ่เดทและเดวิลเข้ามา แม่มดมองว่าตัวเขาคนนั้นของคุณ อาจจะ เป็นรักซ้อนนะคะ เขาคนนั้นของคุณก็ อาจจะ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีพิจิกก็ได้นะคะ หรือเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะจริงจัง เป็นคนที่นิ่งขรึม เป็นคนที่มีคำพูดหนักแน่น เป็นคนที่มีพลังอำนาจ แล้วก็เป็นคนที่มีความลึกลับเกินที่จะคาดเดาได้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เป็นคนที่รักแรงแล้วก็เกลียดแรง คนที่มีทิฐิในความรัก เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการแพทย์ อาจจะเป็นหมอผ่าตัด หมอฟัน อาจจะทำงานเกี่ยวกับวัตถุเคมีภัณฑ์ที่เป็นอันตราย วัตถุที่เป็นเชื้อเพลิง หรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขายประกันก็เป็นได้ ความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะ ต้องใช้ความระมัดระวัง เหมือนกับว่าจิตใจก็จะถูกครอบงำด้วยกิเลส เหมือนกับต้องระวังเรื่องชู้สาวนะคะ อาจจะพบเจอกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว อาจจะพบเจอกับปัญหารักซ้อนนะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ยังต้องปิดบังซ่อนเร้นอยู่ก็เป็นได้ เดวิลหมายถึงความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ยังไม่ถูกเปิดเผยนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่รู้สึกถึงแรงดึงดูด มีความลุ่มหลง มีความรู้สึกอยากมีความสัมพันธ์ทางกาย เป็นความรักในความลับที่ยังไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้ได้นะคะ แม่มดมองได้ว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นคนโสด แต่ฝั่งสถานการณ์ของเขาคนนั้นอาจจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ ชาวราศีกรกฎ การอ่านนี้ค่ะ เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปค่ะ มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์ค่ะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ